เพียร์ส มอร์แกนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งล่าสุดของเคท มิดเดิลตัน นักข่าวชาวอังกฤษวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้อง ดึงดูดผู้ใช้อินเทอร์เน็ตให้โกรธเคือง มันเป็นรูปลักษณ์ที่คาดหวังเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่เคท มิดเดิลตันสุขุมรอบคอบมาก เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงประกาศต่อสู้กับโรคมะเร็งและถอยกลับไปมุ่งเน้นไปที่สุขภาพของเธอเพียงอย่างเดียว เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ขบวนแห่ขบวนแห่สีจัดขึ้นในสหราชอาณาจักร ชาวอังกฤษอยากรู้ว่าเคท มิดเดิลตันจะอยู่ที่นั่นหรือไม่ การปรากฏตัวของภรรยาของเจ้าชายวิลเลียมถูกพินิจพิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นเป็นพิเศษโดยเพียร์ส มอร์แกน นักข่าวไม่ได้สับเปลี่ยนคำพูดตามที่สื่ออิสระระบุและยืนยันว่าเธอค่อนข้างผอม ในวิดีโอที่แชร์บน YouTube เพียร์ส มอร์แกนให้ความเห็นตรงไปตรงมามากเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเคท มิดเดิลตัน เป็นที่รู้จักจากความตรงไปตรงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทะเลาะวิวาทกับ Meghan Markle นักข่าวคนนี้เป็นคนมีเงินสดตามที่เขาพูดเจ้าหญิงแห่งเวลส์และชาวที่สามจะต้องอธิบายต่อสาธารณะว่าพวกเขาป่วยเป็นมะเร็งประเภทใด ความคิดเห็นที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากไม่ได้แบ่งปัน และพวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะบอกเขาในความคิดเห็น แคทเธอรีนเป็นบุคคลสาธารณะไม่ใช่ทรัพย์สินสาธารณะให้พื้นที่และเวลาของเธอในการรักษา หรือไม่เหมาะสมที่จะถามชนิดของมะเร็งหรือเรียกแคทเธอรีนว่าผอม เขากล่าวเราสามารถอ่านได้ เคท มิดเดิลตัน รูปลักษณ์ที่โดดเด่นมาก โลกทั้งใบต่างรอคอยการกลับมาของเคท มิดเดิลตันอย่างใจจดใจจ่อหากเธอไม่อยากพลาดงานนี้เจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ไม่มีแผนจะกลับมาในเร็วๆนี้แน่นอนว่าเธอยังต้องใช้เวลาพักผ่อนอีกมาก การปรากฏตัวของเขาในการเก็บสีเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดและดังที่ระบุไว้ในหน้าหก มีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ภรรยาของเจ้าชายวิลเลียมทำทุกอย่างด้วยดุลยพินิจสูงสุดรวมถึงการเลือกใช้เสื้อผ้าด้วย เคท มิดเดิลตันเลือกสวมชุดที่เธอเคยปรากฏตัวในที่สาธารณะก่อนหน้านี้ อันนี้ดัดแปลงนิดหน่อยและปรับให้เข้ากับเธอ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่ต้องการให้ความหวังผิดๆแก่อังกฤษโดยการประกาศการมาถึงของเธอ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงวินาทีสุดท้าย ในที่สุดเธอก็รู้สึกแย่และถูกยกเลิกไป ในคอลัมน์และออนไลน์วันอังคารที่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เคที่นิโคลแจ้งให้ทราบว่าเคท มิดเดิลตันถูกรายล้อมไปด้วยดี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอดูขบวนพาเหรดและเธอก็ได้รับที่นั่ง ซึ่งเธอก็รับไว้ด้วยความขอบคุณ ผู้เชี่ยวชาญเปิดเผยคำชี้แจงที่เน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าภรรยาของเจ้าชายวิลเลียมยังต้องพักผ่อน เคท มิดเดิลตัน เจ้าหญิงสร้างความมั่นใจให้กับชาวอังกฤษ ไม่กี่วันก่อนที่เธอจะปรากฏตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบหลายเดือน เคท มิดเดิลตันได้แชร์ภาพบนโซเชียลเน็ตเวิร์กของเธอ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงแต่งกายด้วยกางเกงยีน เสื้อยืดสีขาวและเสื้อสูท เธอโพสท่าอย่างเป็นธรรมชาติและเคท มิดเดิลตันก็บอกข่าวของเธอในคำบรรยายใต้ภาพสิ่งพิมพ์ของเธอ ฉันมีความก้าวหน้าที่ดีแต่อย่างที่ใครก็ตามที่ทำเคมีบำบัดรู้ดีว่ามีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ ในวันที่เลวร้ายเหล่านี้คุณจะรู้สึกอ่อนแอเหนื่อยและคุณต้องยอมพักผ่อนร่างกาย เธออธิบายเคท มิดเดิลตันไม่อดทนที่จะกลับคืนสู่พันธสัญญา เธอจึงใช้เวลาพักผ่อนและคิดถึงสุขภาพของเธอ เคท มิดเดิลตันต้องการทุกวิถีทางที่จะเข้าเฝ้ากษัตริย์ชาลส์ที่สามตามที่เคที่นิโคลระบุไว้เธอได้หารือกับเจ้าชายวิลเลียมและกษัตริย์ เธอสามารถเลือกที่จะรอลูกๆของเธอที่พระราชวังได้ แต่เธอเลือกที่จะเดินทางไปกับพวกเขาและร่วมกับสามีของเธอ เช่นเดียวกับกษัตริย์ชาลส์ที่สามบนระเบียงผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่านี่เป็นการตัดสินใจของอาจารย์ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ไม่มีแรงกดดันจากใครเลย เธอต้องการทำสิ่งนี้จริงๆ เธอกล่าวเกี่ยวกับกษัตริย์ชาลส์ที่สามฝ่ายหลังไม่คิดว่าเธอจะขโมยการแสดงได้แม้แต่วินาทีเดียว เขาแค่อยากให้ลูกสะใภ้ยืนเคียงข้างเขาในโอกาสพิเศษนี้